ทฤษฎีสุดท้ายของสตีเฟ่น ฮอว์กิ้งชี้ว่าพหุภพมีกฎฟิสิกส์เหมือนในจักรวาลของเรา วารสารวิชาการว่าด้วยฟิสิกส์พลังงานสูง ตีพิมพ์บทความวิจัยซึ่งเป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของศาสตราจารย์สตีเฟ่น ฮอว์กิ้งผู้ล่วงลับในฉบับล่าสุดเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม โดยศาสตราจารย์ฮอว์กิ้งและนักฟิสิกส์ชาวเบลเยียมได้เผยถึงทฤษฎีใหม่ที่พวกเขาร่วมกันคิดค้นเรื่องพหุภพหรือมัลติเวิร์ส ศาสตราจารย์โทมัส แอร์ท็อกจากมหาวิทยาลัยคาทอลิกเมืองลูเฟนของเบลเยียม ผู้เขียนร่วมของบทความวิจัยดังกล่าวระบุว่า ทฤษฎีใหม่นี้เป็นผลงานความพยายามร่วมกันของเขาและศาสตราจารย์ฮอว์กิ้งที่ยาวนานถึง 20 ปีเพื่อแก้ปัญหาอันเกิดจากทฤษฎีว่าด้วยการกำเนิดของเอกภพและพหุภพ ซึ่งศาสตราจารย์ฮอว์กิ้งได้เสนอไว้เมื่อช่วงทศวรรษ 1980 ร่วมกับศาสตราจารย์เจมส์ อาร์เทิล นักฟิสิกส์ชาวอเมริกัน ทฤษฎีเดิมของศาสตราจารย์ฮอว์กิ้งและศาสตราจารย์อาร์เทิลใช้หลักกลศาสตร์ควอนตัมในการอธิบายว่าเอกภพหรือ universe ที่เราอาศัยอยู่นั้นเกิดขึ้นจากความว่างเปล่าได้อย่างไร ทั้งชี้ด้วยว่าการระเบิดครั้งใหญ่หรือบิ๊กแบงเมื่อ 14,000 ล้านปีก่อนยังให้กำเนิดพหุภพซึ่งก็คือเอกภพอื่นๆที่นอกเหนือจากเอกภพของเราอีกเป็นจำนวนนับไม่ถ้วน ในพหุภพนั้นมีทั้งเอกภพอื่นๆที่สภาพแวดล้อมและเหตุการณ์เกิดขึ้นเหมือนกับในเอกภพของเรา รวมทั้งเอกภพที่มีสภาพความเป็นไปได้ของเหตุการณ์แตกต่างกันออกไปตามนับไม่ถ้วน ซึ่งบางครั้งเรียกว่าเอกภพคู่ขนาน เช่นในปัจจุบันไดโนเสาร์ได้สูญพันธุ์หมดไปจากโลกแล้ว แต่ในเอกภพอื่นไดโนเสาร์ฝูงใหญ่อาจจะยังครองโลกบนพื้นที่โลกอยู่ก็เป็นได้ การที่ทฤษฎีเดิมของศาสตราจารย์ฮอว์กิ้งชี้ว่า พหุภพมีความเป็นไปได้อยู่หลายอย่างแบบชนิดที่เป็นอนันต์และเอกภพต่างๆมีกฎของฟิสิกส์ในรูปแบบของตนเองโดยเฉพาะ ทำให้เกิดปัญหาว่า กฎธรรมชาติทุกแบบสามารถเกิดขึ้นได้อย่างนับไม่ถ้วนในพหุภพ จนไม่สามารถจะทราบได้ว่าเอกภพของเราจะถูกควบคุมด้วยหลักการใดกันแน่ซึ่งเรื่องนี้เท่ากับการล่มสลายของวิทยาศาสตร์เลยทีเดียว ศาสตราจารย์แอร์ทอกเผยว่า ศาสตราจารย์ฮอว์กิงรู้สึกไม่พอใจอย่างยิ่งต่อบทสรุปของทฤษฎีเดิมนี้และได้คิดแก้ไขโดยใช้เทคนิคทางคณิตศาสตร์ที่พัฒนาขึ้นเพื่อศึกษาทฤษฎีสตริงมาปรับปรุงแนวคิดดังกล่าวจนพบว่ามีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีที่พหุภพจะมีความเป็นระเบียบมากกว่านั้น ทฤษฎีใหม่ที่พัฒนาโดยศาสตราจารย์ฮอว์กิงและศาสตราจารย์แฮร์ทอกชี้ว่า พหุภพประกอบไปด้วยเอกภพต่างๆที่เหมือนกับเอกภพของเรา โดยมีกฎทางฟิสิกส์ที่เหมือนกันด้วย ซึ่งแนวคิดนี้จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถค้นหาร่องรอยที่เป็นหลักฐานยืนยันการมีอยู่ของเอกภพคู่ขนานได้ จากคลื่นความโน้มถ่วงและรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล Cosmic Microwave Background หรือ CMB กฎของฟิสิกส์ที่เรารู้จักและทดสอบกันในห้องปฏิบัติการทุกวันนี้เป็นกฎธรรมชาติที่ไม่ได้มีอยู่ตลอดกาลแต่เพิ่งมีขึ้นมาเมื่อเอกภพขยายตัวและเย็นตัวลงหลังบิ๊กแบงเท่านั้นซึ่งกฎเกณฑ์นี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขทางกายภาพขนาดเกิดการระเบิดครั้งใหญ่อย่างมาก เราหวังว่าการศึกษาเรื่องนี้จะนำไปสู่ความเข้าใจมากขึ้นว่ากฎของฟิสิกส์มาจากไหนและมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะในเอกภพของเราหรือไม่ศาสตราจารย์แฮร์ทอกกล่าว ไม่กี่เดือนก่อนหน้าที่ศาสตราจารย์สตีเวนฮอว์กิงจะเสียชีวิตลง นักฟิสิกส์ทฤษฎีชาวอังกฤษได้เผยแพร่รายงานผลการศึกษาวิจัยชิ้นหนึ่งว่ารายงานชิ้นดังกล่าวเป็นผลงานซึ่งสตีเวนฮอว์กิงและโทมัสเฮอร์ทอกนักฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยคาทอลิกแห่งลูเวนในประเทศเบลเยียมพิสูจน์ว่ามนุษย์เราใช้ชีวิตอยู่ในพหุจักรวาลหรือมัลติเวิร์ส และนักจักรวาลวิทยาอีกหลายคนระบุว่า งานค้นคว้าชิ้นสุดท้ายของสตีเฟ่นฮอว์กิ้งดังกล่าว ยังไม่สมบูรณ์พอที่จะทำให้สามารถสรุปดังนั้นได้ โดยสิ่งที่ฮอว์กิ้งคิดในรายงานชิ้นดังกล่าว ไม่เพียงไม่สามารถพิสูจน์โดยการสังเกตการได้เท่านั้น กรอบเหตุผลและหลักเชิงคณิตศาสตร์ที่ใช้นั้นยังนำมาจากการศึกษาวิจัยที่ยังไม่ได้รับรองและยังไม่สมบูรณ์อีกด้วย ซาบีน ฮอนเซนเฟอร์เดอร์ นักฟิสิกส์ประจำสถาบันศึกษาก้าวหน้าแห่งแฟรงก์เฟิร์ต นักฟิสิกส์ประจำสถาบันเพื่อการศึกษาความก้าวหน้าแห่งแฟรงก์เฟิร์ตในประเทศเยอรมนี ระบุว่างานชิ้นสุดท้ายของฮอว์กิ้งเป็นเพียงแค่หนึ่งในแนวความคิดอีกนับพันแนวทางที่นักฟิสิกส์พยายามคิดค้นขึ้นมาเพื่อใช้อธิบายสภาวะยุคแรกเริ่มของจักรวาล ซึ่งรวมถึงแนวคิดเรื่องโลกคู่ขนานดังกล่าวด้วย งานวิจัยชิ้นนี้ตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2017 เป็นการขยายความคิดเพิ่มเติมจากหนึ่งในหลายทฤษฎีที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ยืนยันของฮอว์กิ้ง นั่นคือทฤษฎีไร้ขอบเขตที่ใช้อธิบายปรากฏการณ์บิ๊กแบง ซึ่งเป็นทฤษฎีที่รู้จักกันดีที่สุดของฮอว์กิ้ง ภายใต้การทำงานร่วมกันกับเจมส์ อาร์เทิร์น นักฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ซานตาบาบารา งานชิ้นนี้เป็นการคิดต่อจากทฤษฎีสัมพันธภาพทั่วไปของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ที่ระบุไว้ว่าก่อนการเกิดบิ๊กแบงจำเป็นต้องมีเอกภาวะหรือ Singularity เกิดขึ้น ภาวะดังกล่าวคือภาวะที่สสารหดตัวลงจนเป็นจุดจุดหนึ่งซึ่งมีความหนาแน่นเป็นอนันต์ มีความร้อนจัดและเป็นภาวะที่กฎทางฟิสิกส์ทั้งหลายใช้การไม่ได้อีกต่อไป ในคำอธิบายเพิ่มเติมของฮอว์กิ้งและฮาร์เทิล เอกภาวะดังกล่าวนี้ ทั้งกาลและอวกาศถูกบีบอัดรวมกันจนเป็นหนึ่งเดียว เมื่อมองเอกภาวะดังกล่าวในเชิงกาลเวลา จึงดูเหมือนไร้ขอบเขตและเหมือนโลกที่ไม่สามารถเดินไปแต่ไม่ถึงริมขอบสักทีนั่นเอง เมื่อบรรดานักวิทยาศาสตร์พากันวิเคราะห์แนวความคิดดังกล่าว ก็ตระหนักได้ว่าทฤษฎีไร้ขอบเขตของฮอว์กิ้งคาดการณ์ว่าเมื่อจักรวาลในระยะแรกเกิดนี้ ขยายตัวออกไปในทุกทิศทางอย่างรวดเร็วในระดับ superfast มันจะทำให้เกิดจักรวาลอื่นๆผุดขึ้นตามมาด้วยจนในที่สุดก็จะอยู่ในสภาพพหุจักรวาลหรือคำพูดอีกอย่างหนึ่งได้ว่าฮอว์กิงเสนอเอาไว้จักรวาลของเรานี้นั้นเป็นเพียงหนึ่งในจักรวาลคู่ขนานที่มีจำนวนมหาศาลจนเป็นอนันต์เป็นพหุจักรวาลที่มีคุณลักษณะคล้ายกับแฟรกทัลเรขาคณิตที่เกิดขึ้นซ้ำในทุกหน่วยวัดทุกมิติ ดังนั้นพหุจักรวาลของฮอว์กิงจึงนำไปสู่พาราด็อกซ์ที่สำคัญนั่นคือถ้าหากมีจำนวนจักรวาลเป็นอนันต์แล้วล่ะก็จะไม่มีใครสามารถคาดการณ์แบบที่ทดสอบได้ว่าจักรวาลไหนกันแน่ที่เป็นจักรวาลของเราที่มนุษย์เราใช้ชีวิตอยู่เมื่อความเป็นไปได้มีค่าเป็นอนันต์และการบ่งชี้ลักษณะจำเพาะของจักรวาลหนึ่งเดียวก็ไม่สามารถทำได้ เฮอร์ท็อกผู้ร่วมทำวิจัยชิ้นสุดท้ายบอกว่าฮอว์กิงเองก็ไม่พอใจกับสภาพขัดแย้งในตัวเองดังกล่าวและพยายามหาจุดยุติเรื่องนี้โดยพยายามพัฒนากรรมวิธีที่จะเปลี่ยนแนวความคิดเรื่องพหุจักรวาลให้อยู่ในกรอบที่สามารถทดสอบความเป็นจริงได้ในเชิงวิทยาศาสตร์เพื่อลดจำนวนโลกคู่ขนานจากจำนวนที่เป็นอนันต์จำเป็นต้องหาทางเชื่อมโยงหลักการฟิสิกส์ควอนตัมซึ่งเป็นตัวกำหนดเอกภาวะของจักรวาลในระยะทารกและเข้ากับกฎทางฟิสิกส์ดั้งเดิมของจักรวาลที่เราใช้ชีวิตอยู่ ในงานวิจัยใหม่ฮอว์กิงกับฮอร์ท็อกใช้วิธีที่รู้จักในชื่อของโฮโลกราฟเพื่อรวมความคิดทั้งสองชุดเข้าด้วยกันจึงสามารถลดจำนวนจักรวาลในพหุจักรวาลลงได้เหลือจำนวนที่นับได้ เมื่อมีจักรวาลจำนวนที่นับได้แล้วก็จะสามารถคาดการณ์เกี่ยวกับการกำหนดลักษณะของจักรวาลเหล่านี้ได้ นั่นหมายความว่าตามแนวทางดังกล่าวการมีจักรวาลอีกจำนวนหนึ่งซึ่งลักษณะเหมือนกับจักรวาลที่เราอาศัยอยู่ในเวลานี้ก็มีความเป็นไปได้ขึ้นว่าตามทฤษฎีไร้ขอบของสตีเฟ่นฮอว์กิ้งกำหนดว่าหลังจากบิ๊กแบงจักรวาลเข้าสู่ระยะของการขยายตัวออกอย่างรวดเร็วซึ่งเรียกว่า Cosmic Inflation ทำหน้าที่ขยายคลื่นแรงโน้มถ่วงปฐมภูมิ ที่ทะลักออกจากบิ๊กแบงออกไปทุกทิศทุกทางคลื่นเก่าแก่เมื่อครั้งกำเนิดจักรวาลนี้ถูกบันทึกได้ในสภาพของคลื่นรังสีไมโครเวฟที่กระจายออกไปทั่วจักรวาลรู้จักกันในชื่อของ Cosmic Microwave Background Radiation เฮอร์ทอกบอกว่าถ้าดาวเทียมที่เราผลิตขึ้นมาในอนาคตสามารถตรวจจับคลื่น CMB และแสดงให้เห็นได้ว่าข้อมูลใน CMB เทียบเคียงแล้วเข้ากันได้กับภาวะ Cosmic Inflation ที่ฮอว์กิงทำนายเอาไว้ก็จะเป็นหลักฐานยืนยันการคงอยู่ของพหุภพของฮอว์กิงนั่นเอง แต่นักวิทยาศาสตร์อีกจำนวนมากไม่เห็นด้วยกับข้อสรุปดังกล่าวแคทชีแม็กนักจักรวาลวิทยาจากมหาวิทยาลัยแห่งชาตินอร์ทแคโรไลนาชี้ว่ามีทฤษฎีอีกเป็นพันที่พูดถึงภาวะอินเฟลชันดังกล่าวไว้และส่วนใหญ่ของทฤษฎีเหล่านี้ก็มีเรื่องของคลื่นแรงโน้มถ่วงปฐมภูมิรวมอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นข้อมูลใน CMB ก็ไม่สามารถที่จะกลายเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าทฤษฎีของฮอว์กิงหรือของคนอื่นๆนั้นอีกเป็นพันเป็นทฤษฎีที่ถูกต้องหรือไม่ แฟรงค์ วิชเช็กนักทฤษฎีฟิสิกส์เจ้าของรางวัลโนเบลจากสถาบันเทคโนโลยีแห่งแมสซาชูเซตส์ MIT ชี้ว่า ในทางตรงกันข้ามถ้าข้อมูลใน CMB ไม่สอดคล้องกับคำทำนายของฮอว์กิงและฮอร์ทอก ก็จะทำให้ทฤษฎีนี้ผิดไปหมดเนื่องจากนั่นคือสมมุติฐานและประมาณการสำคัญที่สุดในรายงานวิจัยชิ้นนี้ แคที่แม็กยังชี้ว่าในเรื่องการเชื่อมโยงทฤษฎีควอนตัมเข้ากับทฤษฎีแรงโน้มถ่วงฮอว์กิงกับเฮอร์ทอกรู้ดีว่ากรอบเชิงคณิตศาสตร์จำนวนมากที่นำมาใช้ยังไม่ได้รับการพิสูจน์และยังไม่สมบูรณ์ถึงขั้นเรียกว่าเป็นทรอยโมเดลและยังยอมรับได้ด้วยว่ายังจำเป็นต้องมีการศึกษาวิจัยอีกมากมายในครั้งนี้ก่อนจะสามารถสรุปผลได้ชัดเจนระหว่างความเป็นไปได้ว่ามีพหุจักรวาลหรือจักรวาลอีกที่หนึ่งอยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งของจักรวาลเราหรือไม่ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งและคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกับเป็ดได้วันนี้เป็ดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ